มา เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาคุยกันครับผม วันนี้ก็แบบ <laughs> เจ็ดโมงเช้าจัด มา สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามาไม่ว่าจะหนึ่งคนสองคนเจ็ดคนยี่สิบคนครับผม มา โอเค สวัสดีตอนเช้าครับผม คือแบบสั่นมากตอนนี้คือแบบสั่นมากคือแบบ พอดีตื่นเช้าเลยอ่ะปกติผมก็ตื่นเช้าอย่างเงี้ยแหละ สวัสดีคนดูที่กำลังเข้ามานะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะผมนี่ มา เดี๋ยววันนี้นะผม จะพาเพื่อนๆมาพูดคุยด้วยนะผมอยากเที่ยวบ้างจัง คือแบบตอนนี้คือหนาวมากทุกคนคือ ผมไม่รู้ว่าแบบ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะโอเค เดี๋ยววันนี้นะผมผมจะ พาไปขึ้นบน เจดีนะครับ ทุกคนไลฟ์สดพาเพื่อนๆไปขึ้นบนเจดีสูงนะครับผมนี่คือแบบเจดีมองไม่เห็นนะที่จริงมันจะเป็นภูเขาเลยนะทุกคน คือแบบหนาวจัด คือแบบหนาวมากๆทุกคนตอนนี้ ไปโรงเรียนก่อน โอเคครับผมตั้งใจเรียนสู้ๆครับผม ตอนนี้เนี่ย พี่จะพาขึ้นเขาก่อนนะผมสวัสดีคนดูหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนนะครับผมที่กำลังเข้ามานะครับผม มาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปขึ้นดอยนะครับผมมาตอนนี้คือแบบ พอดีผมจะไปขึ้นบนดอยแล้วก็ไปทำบุญด้วยนะครับทุกคน มาตอนนี้คือแบบผมก็ได้มารอคุณจอซานะครับผม เสร็จเรียบร้อยหรือยังครับผม
เสร็จแล้วครับผม
ไป สตาร์ทรถครับผม มา โอเคทุกคนก็วันนี้คือแบบ ตื่นเช้าๆนะครับผมรู้สึกว่าเออ อยากไปทำบุญ ที่วัดอะไรนิดหน่อยนะครับ ดูครับผม หนาวไม่หนาวคือแบบปากแตกอะครับ ไป let's go ไหม โอเค เดี๋ยว ผมจะไปขึ้นบน พระธาตุเจดีย์นะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปทำบุญด้วย ไปคุณจอซา ซาเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวแยกกันเลยปุยไปต้องไปดิ เลยปรับบูได้เจ็ด โอ้ หมู่บ้านก็ไม่ อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะผมแต่ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ใช้ได้ครับ โอ้มีแก๊งมาเฟีย โอ้ โอ้ซาบเบาๆหนาวมากโอ้ หนาวมากหนาวมาก ลมเช้า น่าจะซื้อ iPhone มากล้องจะได้นิ่งๆกว่านี้ ใช่ไหมคุณโจตา โอ้หนาวมาก โอ้บ้านใครไม่หนาวคือบ้านผมหนาวนะ โอ้หนาวมาก โอ้ โอ้ยขับเบาๆ โอ้ อะไรนะ แน่แล้ว ที่อันนี้น่ะ
อ๋อเลอ
ดูทุกคน บนเขาบนเจดีย์คือแบบถ่ายไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ โอ้ ดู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 ทุกคนเดี๋ยวให้ดูมือครับผม โอ้ แข็งมากอ่า อ่า โอ้ อ่าเดี๋ยวให้ดูผม โอ้ สวัสดีคนดูที่กำลังเข้ามาทุกคนครับผม เสียงหนาวๆรบกวนหน่อยนะครับผม อ่ะ ผมอยากรู้ว่าบ้านเพื่อนๆหนาว ขนาดไหนกันบ้างนะครับผม สองข้างให้ดูหน่อยขับรถลองปล่อยเอาผมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปซื้อสังฆทานครับผม มา โอเคทุกคนก็ขอไลฟ์สด ใน YouTube เพียงแต่เท่านี้ครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผมจะขอไปไลฟ์สดต่อในเพจ Facebook นะครับผม เพจยูเพจ My Mes เพจ My Mesuan ครับผม ไปเดี๋ยวรอดูกันครับผมเดี๋ยวจะพาขึ้นเขาครับผมไปติดตามกันด้วยครับผมในเพจ My Mesuan ครับผมเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดในนั้นไป อ่าปิดยังไง